สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า พ้อกันอีกใหม่ละจ้ากับยายวรรณคนกาฬสินธุ์คนไกลบ้านมาอยู่ระยอง พี่น้อง ยายมีข่าวดีจะมาเว้าสู่ฟังจ้า สำหรับมือใหม่ที่จะเข้ามาสร้างอาชีพในเฟซบุ๊กในเรีล ตอนนี้เครื่องมือการตั้งค่าของดาวแม่จ้า จากเดิมที่เขาเจ้าตั้งกำหนดมา 1,000 คนผู้ติดตามพี่น้อง เดี๋ยวนี้อ้ายมาร์คลาวใจดีจ้า 1,000 คนนี่ แล้วก็ผู้อันให้เวลาอีก 60 มื้อ แต่ตอนนี้ลาวลดลงมาแล้ว เหลืออยู่แค่ 500 แล้วก็แค่ 30 มื้อหนึ่งจ้าพี่น้อง ยายก็เลยมาเว้าข่าวดีให้ฟังจ้า เป็นการย่นลงมาตั้งว่าเดือนหนึ่งพี่น้อง เฮาจะได้จบดาวไวๆ ก็เลยออกมาบอกพี่ออกน้องล่ะ ว่าให้พากันส่งดาวให้กันเด้อ จะได้ครบไวๆ เพื่อจะเปิดการมองเห็น เพื่อที่จะสร้างค่ะรายได้อีกทางหนึ่ง คลิปนี้ยายก็มาเว้าสู่ฟังแค่นี้ล่ะ เป็นข่าวดี ยายก็ได้ 100 กว่าหนึ่ง บ่ทันได้ครบดอก รอพี่รอน้องล่ะส่งมาให้ เป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อจ้า ยายมีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ ลองกดเข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า